กี่ได้ไต กูชอบคนอีสานกู
มึงมันจบคนอีสาน
เออคนอีสานแรงปลอน แต่ว่ากวนแรงไม่จับปัจจัยอีสานถ้าเราไปบ้านเขาเราไปก็นอนบ้านเขาเราแรงเพื่อถึงปัจจัยอีสาน
อีลาเอ้ย
แปลว่าเพื่ออีลา
อีลานี่แปลว่าน้องเจ้า ถ้าน้องเจ้าที่รักมากนั่นคำแพง
ดับอีก
ดับอีกน้อย
เห็นว่ากำแพง
คือกำแพงคือน้องเจ้าที่รักทุกหัวใจ อีลาคำแพง ไอ้ฮักเจ้าแห้งเด้อ เมื่อนี้ไอ้สิขอนอนเฮือนเจ้านำ
มึงอีนอนเรือนมานอนน้ำเอาไว้จัด ก็ได้จัดตีโต๊ะ
คือนอนเฮือนเจ้านำนี่แปลว่านอนเลื่อนสู้กันปะนาง ไอ้สิขอนอนเฮือนเจ้านำ เจ้าชีวาจังได
แต่คนยิ่งว่าเปลือ
เจ้าเป็นไผสิมานอนเฮือนคอย ห้วย
มันยีไกเราไปนอนในห้วยนู้น
อ้าว ห้วยคือคนยิ่งก็ไม่จอบปะนั้นเนี่ย สิมานอนเฮือนคอยได้จังได คอยก็มีพ่อมีแม่เจ้าหูบ่
หูได้เด้งอยู่ข้างบ่
พูดที่จอม่อมปอมึงเรียกว่าเชื่อแล้ว จัดตายโอง เจ้ามานอนเฮือนคอยบ่ได้ คอยมันมีพ่อมีแม่ คอยเป็นผู้หญิงเจ้าเป็นผู้ชายนอนร่วมกันมันบ่ได้ดอก มันบ่ได้ดอก แปลว่าอะไรว่าไอ้บอได้ดอกเนี่ย
แปลว่าไปแรงกาติดกับได้ตอนมาร่องรอย
ซอย
บ่ได้ดอก
ตีบดอกปานนั่นกว่าบ้าน หาเมียกันสักคน ต่อไปนี้หาเมียอยากได้แบบไหนเลือกเอาเลย
เลี้ยงกันเลยกับ
ใช่ เมียเก่าไม่ต้องสนใจ
เลิกเลย เมียเขาไม่เอาแล้วกับป้าหาไหม ไว้ไรเราหลูผู้ใจออกตามโชคหาเมียไป โตมาแล้ว
เคย
เมียเมียเดี๋ยวอย่างเจ้าจะกูหลับใจเดี๋ยว โตจริงนะปอกกำเนี่ยไปไหนไม่ได้กว่าบ้านเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฮัลโหล ตุลาไรอีตาตุ้มตวง โตมาปานามาตุลาไร
เจองามนะเมียคนนะ แม่มโยบานขวดเจอตาตุ้มตวง
ได้ยินไหม
พี่หนูหนุ่ยพี่หนูหนุ่ยขาน้องพลัดรอด
ฮะ ปลัดรถ
ขา
มันปลื้มมั้งอะรถนั้น
อ๋อ แต่กับเมียตาม
ไม่กับเมียกูไม่แก่ตุลา มันแก่กูรัก
คนเราเนี่ยเออตึงรักไม่รักกับความเป็นห่วงเป็นใยมันต้องมี ตามเลยมันเจ็บไม่เจ็บ
เหรอ
ขา ช่วยกันเบียน้องพลัดรอด
อย่าเป็นปลื้มมั้งอะ
ลอกเปีย
พอตาลอกไม่ต้องคุยกันเหยียดแม่มจบมึงกับกูพ่อเลิก นี่คนยิ่งมาอยู่แบบนี้ พอเราดีเนี่ยมันคิดตีลอก กูไม่ใจยุ่งให้คนยิ่งลอกอะกู เอาลูกเอา
ฉันนั้นศรัทธาพอทาน
ดีแล้วโยมเออความศรัทธามันเกิดขึ้นจากความภาคภูมิใจ คนเราถ้าศรัทธาได้แล้วความเชื่อมั่นเกิดขึ้นนะโยมนะ
ค่ะ หันน้ำไม่ไรอะคะที่ไหลออกจากหน้าออกพอทานนั้น
พอเห็นโยมแล้วอาตมาใจละลาย
เรียกกูตบได้กินยาละลายเลี่ยมเหลือดมันก่อยตากปัง เหมือนพี่ เสื่อมมักจะจะหน้าแล้ว ปลาปันนี้ทำให้เสื่อม ให้ปลาก็แล่งยับปะเนียนสักชิดเพ่แล้ว แล้วหลวงพ่อคูณแกเล่นกูป่าซาพ่อคุณได้สักชิดปลาแล่งยับมันสักชิดเพ่เขาไม่ถือว่ายับค่ายค่ะ นะคะ
นี่แล้วโยมเออ
ค่ะ ปวดตันเล่ดวงใดคะ
เล่นได้ทำได้ทำมันจะโยม
เออตอนไอ้ฉันนี่ได้พัวสักที่เขาเป็นไม้มาหลายปีแล้วค่ะ
ไอ้เรื่องพัวนี่ไม่อยากโยมเออ นะ
แต่ว่าคนใช้สมัยนี้มันน่าอยาก มีที่ดีๆอยู่มั่งก็เวอร์เขาบวชหมด
ไอ้ตึงบวชก็พร้อมที่จะสึกเลยโยมเขาพร้อมเลยโยม หอมใจนั่น ตอบพระญาติที่แก๊สแล้ว บาปเวร ตบพรามเป็นกรรม
ไม่กำนี่กูแบมือเลยนี่ ไม่กำเลยทำไมตาย ไม่โดนใจไปตบแกใจอ่ะมัน